สถาพร นาควิไลโรจน์โผล่กลางไอจีแมท ภีรนีย์หลังโดนจับตาเลิกสงกรานต์ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์คลิปทิ้งปริศนาเอาไว้ว่ามีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอแต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว BTS ช่องนนทรีบ้าน่ะแค่คนรู้จักกันแหละเครดิตข่าวบันเทิงช่อง 8 และในเวลาต่อมาก็ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกอีกครั้งเมื่อทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทยพร้อมกับแคปชั่นชวนสะดุดตามากๆกับแคปชั่นที่ว่าอยากเกิดก็เปิดมาทำเอาหลายคนอดโยงไม่ได้จริงๆแถมทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสงกรานต์ไมค์และแมทธิวดีนที่ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกันที่สนามกอล์ฟซึ่งทำเอาหลายคนอดที่จะโยงไปไม่ได้ว่าไมค์ ณภัสสิคือสาวมอที่สงกรานต์พาไปกินน้ำเต้าหู้ตามที่เป็นข่าวหรือไม่ล่าสุดหลังมีดราม่าหลายคนก็จับตารอดูแมท ภีรนีย์สงกรานต์ซึ่งทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดท่ามกลางกระแสดราม่าโพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่มาหอมที่หัวเราได้นะซึ่งงานนี้ทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่สถาพร นาควิไลโรจน์โผล่กลางไอจีแมท ภีรนีย์หลังโดนจับตาเลิกสงกรานต์โดยทางด้านสถาพรได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปชู2นิ้วและทางด้านแมท ภีรนีย์ก็ได้เข้ามาตอบกลับเป็นอีโมจิช่อดอกไม้และยกมือไหว้ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ